กระปูอยู่พ่อนี่กระปู นี่แหละเบียร์พร้อมพงพอ เบียร์พร้อมพง แต่เสียงบ่คือเบียร์เด้
ปลา อันนี้ปลาหยังนี่
ปลาดุก
อ๋อ เลี้ยงแต่ปลาดุกอย่างเดียวเลยนะ
ปลาดุกก็ปลาเข็ง
อ๋อ อืม อ่า เจ้าก็อยู่แต่ในนี้แล้วบ่ได้เข้าบ้านเลยติ
นี่เห็นบักเขียยาวบ่ได้เลยว่ะ เห็นบักเขือยาวบ่ได้เลยดีใจหลาย
อากาศอยู่พุ่นก็มีอยู่นี่ก็มีไก่ อยู่หมองที่ไฟก็มีเลยไก่
เขือไหม ไปเข้ากินเขาก่อนไปเข้าแต่ก่อนเขาจะมาเก็บ
มาอย่างปลากินเนาะ อ้อย
ไก่
ผู้ใดมาเห็ด บักตัวปูมันมาไล่เอาอุ้ยแต่ก็มีว่ะ
คืนแต่มันยังขึ้นมานอนอยู่นี่บักหลาย
บ่กบบ่
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่
โอ้นั่นดิ นี่ดิ อยู่ข้างๆ
กระปูอยู่พ่อนี่กระปูนี่ สุรินทร์บ่ บ่รู้ มันเพิ่งออกปีแรกปีเกิดปีปลูก ที่ได้
มันเพิ่งติด มันไงนั่น
ปีน้ำมันสิไหล ที่เหมือนกัน
มาขั้นนะ
เดี๋ยวในการยื่นไหมเอาหน่วยใสๆมา
ไม่เดียวเพราะมันเปรี้ยว
บ่เปรี้ยวแห้งเลย สาพุ่นพักสิเก็บไปกิน พูดอีกหน่วยหนึ่งสาใหญ่พูดไม่ไกล
อืม
นั่นได้พอเฒ่าตัว
พ่ออันนี้ครับ
นี่แหละเบียร์พร้อมพงษ์พอ เบียร์พร้อมพงษ์ แม่น แต่เสียงบ่คือเบียร์เด้
อืม
เสียงคือเตย ฮะ
รูปร่างที่เรา
ว่ารูปรอคือเก่า
เป็นย่ำไรกับรูปร่างที่เรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ปลาคอหลายเนี่ย ตัวนี้ แต่ตัวผลปลากระเทียม
คาราบาว
มันมีแต่หมาก
มีแต่ไก่ไข่ไว้เลยมีแต่ไก่ห้างไก่มันไข่มันมีแนวไข่
ลงขวางแล้วแต่ว่ามันบ่ทันไง
เปรี้ยวบ่ติ มันบ่คัดแก่
มันก็ลงข้าวโพด
นั่นบ่
บักเงื้อบักแตงบักโม่
สมๆเปรี้ยวๆ
ลงหม้องใด
ก็ประมาณนี้แหละที่เขา
คนแม่นเบิด
บ่
กินกัน
แต่ว่ามันฮอกกะเกิด
บ้านร้านไม่เปรี้ยว
อืม
ลงบักเทือดินลงข้าวโพดได้น่ะ
น้ำฮอกกะบก
บ่
ความลง
อันนี้งานที่ลงไหม
ไถเพราะพุ่นแตงโมพุ่นว่าเกิดพุ่น
อันนี้ทั่วดิน อันนี้ทั่วดิน
อืม
แตงโมแตงอันนี้
เป็นคูเป็นทั่วดิน มันน้ำฮอกกะบกฮอกกะได้ใช้ ฮอกกะได้ปลูก
อืม
บักฮุงหลายโพด
มัน หนาดมันน้ำ
แปลวผมว่าลิ้นเลยผมเนี่ย ต้นเดียวแบบคนดกเลย
มองใด
ฮะขางเฮี้ยนไหม
นี่น้องบอด ว่า
ทางเรือนข้อย
ขางเฮี้ยนไปเถา
โอ้
เอามาเลยตรงหนึ่ง
ไปขึ้นบางนี่ตกเพราะบางนี่
อืม
ขึ้นแนวเด้อ
ตกก็บ่มีหน้าเรือนข้อยแม่อ้าย
ไม่ตก มือเอาไว้ท่าน
หน้าสวน
เดี๋ยวสิเสียเกียรติเข้ามาตก
อันนี้เป็นตกเนี่ย
ตัวนี้กับปลา บ่อเก่าที่สมัยในกี้นั่นบ่ได้ขุดนะก็ปล่อยไว้ ได้นี่ได้รุ่นแท้ในบ่อคอน ก็พุ่นกับปลาตะเพียนหลาย ตัวนี้ผสมมันมีแต่ปลาคอปลานี่ ปลาดุกปลาดุกเอาปลาดุกอย่าง
นี่บอกพริก ยัวบอกพริกหวานซีมึง
เก็บ
ซีมึงหวานหวาน
เอาพริกหยวกก็มีพุ่น
บอกพริกหวานนี่ไหมยำมึงไหม
ไป ตำเทตำเจียว
อืม
ไป
อันนี้บักพริกเครือพริกเครือใช้กับแก้ว
ย่างไปพี่ย่างไปทางพี่ เดี๋ยวบอกตัวเด่นอันนี้แล้วสิส่งเคอรี่ไปให้ดอก
เฉลี่ย
เก็บบักตัวเด่น ลงพี่ นี่แล้ว
อีกหน่อยสิไม่ยุ่งสี่ไหนดี
ตำพริกกะปิ ทีมแรกกระทิมนกเปลือกกล้วยมันเป็นปุ๋ย
งาน บงตอนนั้นเนี่ยเอาออบักหลายเลยเด้น่ะ
ฮะ บ่
ต้นน้อยๆเนี่ย มันโรคหลาย
มันบริกินยาคู่มันเอ้ยผมขอไปได้
โรคหลาย โรคครับ
มาอีนี่นี่เห็นบักเขียเงาบ่ได้ได้มั้ย
ว้าย
โอ้แม่แต่ว่ามันมีชีวิตอยู่หน่วยเดียวแหมความหมายฉัน
เห็นบักเขียเงาบ่ได้เลยเอ้ยดีใจหลาย
โอ้ยนี่แหละกบเด้อกบเด้อมือแรงกับเผากบ
มันบ่
กะเพรากบอ่ะ
เออ
กะเพรากบทอดเด้
เออ
เนี่ยพักอีตู
ฝรั่งไอ้ตู้
หลายครับ
โอ้โอ้โอ้
เต็มเลย
ได้ออม
ฝรั่งนี่สิ
ต้นยางเหลือต้นเดียววะ ตายไหม
ชีวิตที่อยากได้มาแตะโดน
ไอ้ต้นยางเลียน เหลือต้นเดียว อันนี้ใครกินสุก
เอาขึ้นท่าน
เห็นทุกเรื่องเนี่ย มีแต่ไก่ มันไข่ไว้ บอก
มันนอนอยู่มองไข่
มันไก่มันหลายเหมือนกันอยู่พุ่นก็มีอยู่นี่ก็มีไก่ อยู่หมองทิ้งไฟก็มีเลยไก่
โอ้บักเขือไหมกินกับปนปะนี่ไปเข็งเนาะ
โอ้ย นี่มันละ เสียด้วยได้เจ็ดมันละ
ไปเข้ากินเขาก่อนมาเข้าแต่งน้อยเขาจะไม่เก็บ
มาย่างปลากินเนาะอ้อย อ้อย
ไข่ไก่ไข่ไก่มาไข่น้ำดอดตะไคร่
บอกแคบ นี่ก็ห้างนึงนี่ไก่
พี่ด้ามันลมพี่ด้ามันลม
อย่าเด้อ
อุ้ย กูได้เห็นใครมันลงเนี่ย กัน
อืม
เก็บไฟนะ
ไข่เต็มเอา
ลูกใคร
ไข่ไก่ไข่ไก่
กูได้มาเห็ด บักตัวผูมันมาอะไรเอาอุ้ยแตกก็มีวะ
เหลือแต่หน่อใหม่กับญี่ปุ่นโอ้มีทุกอย่างเลยว่ะ
งอ
แตกเลย
เรื่องเก็บบักเขือคืนไปกินกับปนปลาเนาะ
มะเขืออยู่สาผุนหลาย
ต้องเสียน้ำพริกกะปิต้องแกงหน่อไม้สดใกล้
เออ
ใครเลี้ยงไว้มันฝากบ่
มันบ่มีห้างการมันหลายพุ่นทั้งพุ่นนี่มองนี้ก็หลาย
อ๋อ บ่
นี่บักเขือนี่
แตก
แก้วไอ้กับ
ไม่เท่ามันเลย กะเพราแหล่ก็อยู่ทั้งนารถพุ่นละ
กะเพราแดงหมด
กะเพราสีแหล่ๆนะแม่ข้าวแดงกันละ
กะเพราแดง กะเพราแดงมันหอมอุ้ยเนี่ย
เอาหนูบ่
หนูจะจืดเลย
หนูถอนขนแล้วเด้
เป็นนั่งเสียงเปลี่ยน
ป่ามันมา
เอาแล้ว มันแดดแล้วกูจะอยากไปไหนเลย
เห็นปลากันหรือเปล่า
ป่ามันไม่ตรงไง
บ่ได้เอาเสื้อผ้ามาแม่
โอ้ย
ผมอยากได้พิซซ่าไปส่งกันได้นี่เด้
เต้นก็มี
เออ
นี่ให้นอนนี่นะ
อืม
มีหลายห้องอยู่
เดี๋ยวไปส่ง
ฮะ
ได้เบียร์อยู่ไหนนี่ กินบ่แก ยังบ่กิน มือถือแม่
มาดป่า ปลา อันนี้ปลาหยังนี่
ปลาดุก
ปลา เลี้ยงแต่ปลาดุกอย่างเดียวเลยนะ
ปลาดุกก็ไปแข็ง
อ๋อ ปลา หลายค่ะ
ปลาดุกมาบ่ได้
ไอเลี้ยงร่วมกันจังซี่เลยบ่
ตัวแม่มันเห็นมาตัวใหญ่ๆ
อืม อ่า เจ้าก็อยู่แต่ในนี้แล้วบ่ได้เข้าบ้านเลยติ
ไปคือกัน ถ้าอยากไปก็ไปลอยในบ้านหมดเด้อ
บ่
นี่มันปลาดุกอย่างนี้นะมันมาบ่ได้ข้าไปแข็ง
อืม บัดมันใหญ่สิบ่เต็มบ่อเลยติ
เต็มแล้ว แต่เนี่ยมันเป็นหมูปลาดุก
ป๊าด หลาย
คุณเห็นแม่มัน
อืม เป็นตาอยู่เนาะ
กลางคืนแต่มันยังขึ้นมานอนอยู่นี่บักหลาย
บ่กบบ่
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่
โอ้นั่นดิ นี่ดิ อยู่ข้างๆว้ายตัวใหญ่คัก
ๆนี่เดี๋ยวตัวนึง
ป๊าด เลี้ยงกากินบ่
แม่มันเนี่ยเดี๋ยวก็เพาะหวกแล้วนี่
บ่
เออ
อ๋อ
เอาเลี้ยงแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันน่ะนะ
อืม
ยามนั้นเขาก็เพาะหวกไปขาย
พ่อหวกแบบไหน
เอาลูกมันเอาเป็นหวกนะแม่
อ่า อ๋อเอาไปขาย
เออ
อ๋อ
ประมาณ60คู่นี่แหละอยู่นี่
ป๊าด
บ่เห็นเนาะยามกลางคืนยังเป็นตะเบิงมัน
บ่มันขึ้นมาบ่
เออ
บูบูมันลบแล้วมันลบแล้วว้ายตัวใหญ่คัก
หาแนวมา
อ้าดีได้บ่ออกมา ลบแล้วลบแล้วมันห่อน มันห่อนขนาดคนยังห่อน
บ่ได้เปิดน้ำใส่คือเหมือนเจ้า
อืม มันลบปุ่นมันลบแล้วมันห่อน
บ่เห็นว่า
เออมันลบมุมหมดยังวะ
เอาได้เนาะ
ปีมันลบอยู่ในหล่อ
ตัวบักใหญ่ๆน่ะนะ
อืม
ใหญ่อีหลีได้ใหญ่กว่าคนเฮานี่มันบ่
บ่
จนเป็นตาย้านเนาะ
มันใหญ่แห้งติ อืม เอาแล้ว เอาแล้วเวลาเพาะลูกมันเฮ็ดจั่งใดแล้วขายมันไข่บ่
เฮาก็อันมีบ่อใหม่เฮาก็เอาย้ายไปจักห้าอันจักสาม จัก10คู่
เออ
ก็เปิดน้ำใส่ เปิดเสียงกบฮ้องพร้อม ยามมื้อเช้ามันสิไข่เต็มน้ำ
บ่
สองสามมื้อมันก็สิเป็นห่วง
อ๋อ อันนี้ก็แม่นบ่
อันนี้กินเนี่ยบ่แม่นแบบรุ่นเลี้ยงสุดท้าย
อ๋อ
ไว้ถ้ากินเนี่ยนะปิ้งกินได้จ้ะมันบ่ตัวใหญ่เฮากินได้
อืม
<laughs> เฮากล้ากิน
<laughs> คือเด้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
มันเบิดแต่ตะกี้เต็มเลย
บ่
เออ ขายนะเพิ่นมาซื้อก็ขายโลละร้อยละร้อย
อ๋อ
ที่หาตัวก็พอร้อย
แม่นบ่
อันนี้แหละ
ดีเนาะ โอ้ยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดนำดอก
เออมาโหลด
พูดเป็ดก็มี
จะมีไก่
อืม เป็ดตื่น
ว่าที่ไข่นะเอาไปกินเนี่ยกัน
ฮะ
ไข่น่ะ
ตะไคร้บ่
เออ
อ๋อ
เอาบ่
เมื่อวานก็ไปขนมาจาก สุรินทร์ เมื่อวานเขาเจ้าไปหาบอยู่สุรินทร์ก็เลยไปเอาของกินหยังมาเมื่อวาน แต่ว่าตะไคร้เอามาก่อนนึงเอาไปให้ย่าปลูก
เอาไปอีกนะ
หลายโพด <laughs> พุ่นเด้หลายหลายคัก
น้ำท่วมเด้อ น้ำขึ้นมาฮอดพี่เนาะตอนน่ะ พี่น้ำขึ้นมาฮอดพักกะแยงเงา
บ่ ป๊าด
ท่วมขึ้นมาเบิดเด้แต่ว่าอันพระจิงไข่มันตายจ้ะ
ช่วงหน้าฝนน่ะนะ
มามันสิบ่ขึ้นมาฮอดพี่ว่าน้ำ
บ่
เต็มฮอดพี่เนาะจนเป็นตาย้าน <laughs> จนเป็นตาย้าน
บ่ ปุ่นอันปุ่นจังละว่าตัวใหญ่ อันแรก
นี่ผักขะแยงไหม
เออ
โอ้
ไอ้ เพิ่นบ่กินนะผักกระแยงแต่เพิ่น
หอม
หอมบ่
หอม เอากันเลยถ้าคนมักเนาะเข้ามักเขาก็ว่ามักเนาะ
ผมบ่มักเลยดิผักแห้ง
ต้มใส่ปากต้มใส่ปลา
ต้มใส่ปลาเห็นแต่เขากินต้มใส่ปลา
ต้มใส่ปลา
เนี่ยคันดมไม่เกลียดดมได้นะแต่คันกินได้แค่ เพี้ยนไปเบิดเลยอะ
ให้ย่าหมัก ให้ย่าหมักตำเซ ตำใส่หยังก็ตำใส่บักม่วงบักขามกินกับข้าว
บักขาม
ตามใส่
อารมณ์เลยเนาะ
เอาเพิ่นกินจั่งซั้นประจำเลย
แม่งด่า
มันตายบ่ได้ปวดตำใจ
ฮะ
ใครไม่โอ ก็มาไปห้ากันไปใส่
<laughs> อ่า
มาถ่ายรูปอันนี้
อ่ะ
ย้อนแสง
หนึ่ง หนึ่ง สอง
ลงไปลงไปไอ้ลงไปไป
โอ้โอ้ตกได้นั่นตกได้นั่น
ป่าไหมวิดีโอ ป่าเต็มเลย
ไอ้
ป่าเต็ม
ปลาหมอ
โอ้ปลาดุกปลาดุก
เก่งมันเป็นปลาหมอ
ฮะ
ปลาเข็ง
ปลาเค็งนี่ปลาเค็งนี่ ปลาเค็งปลาดุก
ฮ่าเลยนี่กระถีบไม่ดีนี่ อันนี้ก็เป็นปลาหมอไอ้ปลาเข็ง
ไอ้
มันหลาย
ปลาดุกนี่บ่ล่ะ เอาว่าปลาดุกเดิน เดินเอาปลาดุกไปย่างปะ เฮ้ยเอาปลาเข็งก่อน อยู่นี่นะปลาเข็งนี่เป็นหมื่นเนี่ยบ่คันใหญ่อยู่ซื่อเนี่ย
เออมันตัวใหญ่กับมี่เออ
ตัวใหญ่ก็มีตัวใหญ่ก็มีแม่พันธุ์มันเพราะว่าบ่เอาปลาคอโลงหน้าต้นกับปลาคอโลงกินมันเลย
กัน มันกินกัน
เมื่อเช้าก็กินกุ้ง เต้นแต่ว่ากุ้งสิหมดแล้วล่ะปลาเข็งมันกินหมดแต่ก่อนน้ำพี่ได้ต้น น้ำพี่เหลือ ตะไคร่ ปลาดุกหลายอยู่เด้
ลงเล่นน้ำได้ปะ
ไปเล่นพ่นพุ่น
สิยากหยังลงในน้ำนี่สิยากหยังนี่ลงในน้ำ
สาพุ่นนะมันเย็น
ไม่ใหญ่เลยกันสิลงในน้ำ
เดี๋ยว แต่สานี่มันง่ายเวลาหดผักมันมีแนวปั่นนะสาพุ่นมันไง
ปั๊มปั๊ม
บ่ได้ต่อสายไป ต้นนั้นปลานิ่นบ่คันใหญ่น่ะ คันใหญ่ก็จะปล่อยลงน่ะ
อ๋ออนุบาลมันอยู่
ปลานิ่นอนุบาลมันอยู่ ก็พุ่นกับบักหอย แม่เฒ่าดุมันเห็ดน่ะนะ เอาบักโตนไปบ่บักโตนนั่นไม่ยัง
ปลูกกล้วยกันในค่ายกล้วย
อยู่สาพุ่นกันหลายอยู่ ปักมันแพง ไอ้นี่กล้วยเลยไม่น่ามันสวย เออของเรา นี่เอาหน่อยนี่ว่าหน่อยพุ่นกับแม่ น้ำมันแล้ว มันจะล่ม ต้นว้า ต้นนี้สุก สุกแล้วน่ะ กล้วยอ่ะ สุกคาเคีย
เออ นี่เนี่ย
แซ่บเนี่ยเดี๋ยวสุขาเกีย
เล็บมือนาง มันพันใหญ่ ไอ้ว่า พันหน่อยยังมันเสียบ
เออ แต่พันเนี่ยเพิ่นเคยซิมบอก
อันนี้อันนี้เหลืองเหลือง
พันกล้ากินตอน บอกพันกล้ากินหรอกตอนนี้ <laughs> กินเบียร์อยู่
ปวดพัวไปเก็บผักมาแล้ว
เอา สะอมสะอม
อันนั้นชะอม
สะอม
จับจานแห้งแล้วก็รูดน้ำใส่
ผักผัก ไม่เนี่ย
จับถ่ายมัน